เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ คลิปนี้รีวิวเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ วันนี้มีส่งมาขายเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับ แบบปกติทั่วไปหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะมาแนะนำเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบหายากนะครับ แบบปกติทั่วไปจะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับ ด้านก้อยกับด้านหัวสลับกันแบบนี้นะครับ เหรียญละไม่เกินยี่สิบนะครับ แต่ว่าถ้าใครเจอแบบนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑที่เป็นพระเศียรตรงด้านก้อยกับด้านหัว หันไปทางแบบเดียวกันแบบนี้นะครับ เหรียญพระเศียรตรงรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ดูง่ายๆนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑพระเศียรตรงด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพจ ดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ โอเค เสียงชัดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เพจ ดูก่อน ก็ไม่ไม่มีอะไรนะครับ มามามาแพ็คเหรียญนะครับ พอดี วันนี้มีส่งเหรียญด้วยนะครับ มีส่งเหรียญ <coughs> ไม่แน่ใจว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับ อ่า เสียงน่าจะชัดนะครับ มีส่งเหรียญนะครับ วันนี้มีส่งเหรียญ หนึ่งบาทครุฑ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานส่งมาขายนะครับ ส่งมาขายก็อย่างที่บอกนะครับ เพจผมเป็นเพจ ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับ ก็รายการเหรียญที่รับซื้อก็คือรายการที่ซื้อมาขายนั่นเองนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่ ผมทำคลิปรับซื้อก็สามารถส่งรูปมาดูได้นะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มารีวิวให้ดูนะครับ เป็นเพจที่ มีการซื้อขายจริงๆนะครับ เป็นเพจเป็นช่อง YouTube ที่มีการซื้อขายได้จริงๆนะครับ อ่าโอเคนะครับ มามาอันนี้ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับ แถวละสิบเหรียญ <coughs> อันนี้หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ อ่าร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบอ่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑ อ่าที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนในในรุ่นก่อนๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือมีการซื้อขายจริงๆนะครับ อันนี้เดี๋ยว ส่งให้กับนักสะสมนะครับร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑก็เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับมันจะมีเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดหนึ่งบาทตาแผ่นดินหนึ่งบาทเรือหงส์แล้วก็หนึ่งบาทครุฑนะครับหนึ่งบาทครุฑจะราคาค่อนข้างจะดีสุดนะครับจะ ราคาจะดีสุดนะครับเหรียญละยี่สิบกว่าบาทนะครับผมซื้อเข้าเหรียญละยี่สิบนะครับชุดนี้ก็ขายออกแบ่งปันให้กับนักสะสมนะครับขายออกไปเหรียญละยี่สิบห้าบาทนะครับราคาจะอยู่ประมาณนี้ไม่ได้แบบสูงมากมายนะครับ สำหรับคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์นะครับเครื่องหลักเครื่องหลักผมมองคอมเมนต์ไม่เห็นนะครับ จะดูจากจากเครื่องนี้นะครับ เหรียญรุ่นเก่านะครับรับซื้อหนึ่งบาทครุฑนะครับแบบเนี้ยรับซื้อนะครับเหรียญละไม่เกินยี่สิบบาท มีเยอะๆขายได้แต่ว่าถ้ามีเหรียญสองเหรียญน่ะส่งมาขายไม่คุ้มนะครับอันนี้คือคือข้อมูลจริงๆนะครับ เพราะว่า ราคาขายมันก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับเหมือนชุดนี้ผมขายออกเหรียญละเหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับซื้อมาขายไปนะครับคนที่ซื้อจากผมก็สามารถไปทำกำไรต่อได้นะครับ อ่านี่นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาไลฟ์สดมาทักทายกันนะครับว่าเป็นเพจที่มีการซื้อขายจริงๆนะครับอันนี้เดี๋ยวก็แพ็คแพ็คส่งนะครับ อ่าอันนี้เป็นแบบธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบหายากจะเป็นแบบนี้ อ่าอันนี้เป็นหนึ่งบาทครุฑอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้จะหายากกว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑพระเศียรตรงนะครับใครมีแบบนี้ ซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้เป็นแบบหายากนะครับ พระเศียรตรงนะครับเหรียญปกติทั่วไปหลายๆท่านรู้แล้วนะครับว่าเป็นเป็นหนึ่งบาทครุฑ เป็นหัวกลับ แบบนี้นะครับอันนี้คือเหรียญปกติทั่วไปไม่เกินยี่สิบบาทนะครับก็ก็รับซื้อจำนวนมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้แบบหายากนะครับ พระเศียรตรงนะครับ แบบหายากนะครับ อ่าก็ไม่ไม่ได้ <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้แบบ เน้นเนื้อหาเท่าไหร่นะครับพอดีมามาไลฟ์สดว่าเป็นเพจที่มีการซื้อขายจริงๆนะครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับ อ่าก็สวัสดีทุกท่านนะครับสอบถามข้อมูลได้นะครับ เหรียญ ส่วนใหญ่ที่รับซื้อก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบนี้ก็ก็ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับแต่ก็คือก็คือขายได้นะครับ ใครมีเยอะๆขายได้นะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑ นี่นะครับก็ ผม แพ็คเหรียญทุกวันนะครับขายเหรียญมีส่งทุกวันนะครับใครที่ ยังไม่เชื่อมั่นหรือว่ายังไม่รู้ว่าเหรียญขายได้จริงๆก็ลองมาศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับ เหรียญมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เนี่ยวันนี้ก็ส่ง ผมไม่แน่ใจว่าจากจังหวัดไหนนะครับแต่ว่าส่งจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่มีการซื้อขายกันได้จริงๆนะครับสามารถสามารถขายได้นะครับ ราคาก็ ไม่ได้แพงมากมายนะครับราคาเหรียญหนึ่งบาทครุฑไม่ได้แพงมากมายนะครับ ถ้าเป็นแบบปกติทั่วไปก็เหรียญละ ในกลุ่มซื้อขายอ่ะ ขายกันเหรียญละประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายก็น่าน่าจะเคยเห็นนะครับมีการซื้อขายกันบ่อยๆซื้อขายกันทุกวันนะครับเหรียญเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับอาจจะ ทุลักทุเลสักหน่อยนะครับ ซื้อจริงขายจริงนะครับ นะนี่ก็เป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวจะมีไลฟ์สด น่าจะไลฟ์สดเพจหลักนะครับเพจเพจ Saranrom Coin Fc นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีไลฟ์สดเพจหลักด้วยนะครับก็สามารถ สามารถติดตามรับชมกันได้นะครับ อ่านี่นะครับ พร้อมส่งนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งงานนะครับเดี๋ยวมาแนะนำเหรียญสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับอันนี้แพ็คเสร็จแล้วนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ ใครไม่มีเหรียญรุ่นเก่า อ่าเดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญรุ่นนี้สอบถามกันมาบ่อยนะครับ เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆแบบนี้ พบเจอกันบ่อยนะครับราคาซื้อขายก็ไม่สูงนะครับเหรียญละ หลักสิบเท่านั้นเองนะครับเหรียญวาระปกติทั่วไปผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ เหรียญที่ผมเน้นรับซื้อ อ่าคือสองวาระนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญที่เราพบเจอกันได้จริงๆนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญครุฑแล้วก็เอเปกนะครับเหรียญละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ วาระธรรมดาแบบนี้ก็คือแนะนำให้เก็บไว้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าราคามันไม่สูงนะครับ อ่าอันนี้สอบถามกันมาบ่อยนะครับอันนี้คือคือเหรียญเหรียญที่ พบเจอกันบ่อยๆนะครับไม่ไม่ไม่ถึงหลักหมื่นหลักแสนนะครับ <laughs> เล่นกันหลักสิบหลักร้อยใครที่มาขอซื้อเหรียญหลักหมื่นหลักแสนแล้วให้ทำใบรับประกันอันนั้นน่ะมิจฉาชีพแน่นอนนะครับ อ่าอันนี้นะครับ ทักมาแล้วนะครับมีเหรียญอะไรส่งรูปมาได้เลยนะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจนะครับใครที่ต้องการจะขายเหรียญนะครับ นะอันนี้นะครับพอดีเครื่องเครื่องที่ไลฟ์มองมองไม่เห็นข้อความนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เหรียญหลักๆที่ผมเน้นรับซื้อนะครับก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าเหรียญย่อยๆนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ อันนี้ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับหลายท่านรู้แล้วเหรียญสิบบาทรับซื้อปีสามหนึ่งเหรียญละ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งเหรียญละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทนะครับ เหรียญห้าปีสี่ศูนย์ รับซื้อเหรียญละ สามพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ อ่าถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรตรงนะครับแบบนี้ด้านก้อยกับด้านหัวหันไปทางเดียวกันรับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็ เหรียญสิบบาทรุ่นนี้นะครับเหรียญกาญจนาภิเษก รับซื้อห้าร้อยถึง สองพัน บาทจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ อ่าด้านก้อย กับด้านหัวสลับกันนะครับอันนี้รับซื้อนะครับเหรียญละห้าร้อยถึง สองพัน บาทแต่ว่าถ้าเป็นกาญจนาภิเษกแบบปกติแบบนี้ยังไม่รับนะครับ นะโอเคนะครับก็มาทักทายนะครับเปิดเปิดการมองเห็นนะครับของของเฟซอ่าเพจสำรองนะครับใครที่มีเหรียญอยากจะขายก็ถ่ายรูปลงไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้หรือว่าส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับเดี๋ยว มีผมกำลังรอพัสดุอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันเพจหลักนะครับเดี๋ยวไปไลฟ์สดเพจหลักเพจ Saranrom Coin Fc นะครับอันนี้ก็คือมาทักทายนะครับมาเปิดการมองเห็นเพจสำรองนะครับเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงก็สามารถติดตามรับชมได้ทั้งสองเพจนะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับไลฟ์สั้นๆเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ